เฮ้ย
ประวัติศาสตร์แชมป์
อย่างนี้ไม้มาตายสองคนตรงนี้ไม่ใช่เรื่อง
เฮ้ย
คุณผู้ชมฮะ13-7 เกมมันยังไม่จบ
นิดเดียวอีกนิดเดียว
จะเป็นของเขาหรือเปล่า แล้วดักปากดักลุกมาตรงนี้ชอน STAR TOWN ครับชอน STAR TOWN ไล่ตีมาตามลีโอโอลี่เทียบ
สวยมากเฮ้ยเก่งมากน้องไปพี่เลยเก่งมากน้องเลิฟโอ้โหเก่งมาก เก่งมากบอกดูดิทำได้ยังไง
คุณผู้ชมฮะก็
แต่เขาก็แค่นี้อยู่แล้วเปล่าเขาก็นับสกอร์ยังไงใช่ปะล่ะ
SMD เป็นอะไรหรอครับ
มันเป็นสนามบิน
ไม่ rematch แต่เมื่อกี้ไม่ได้ใช่ไหม
ได้
ต้องได้อยู่แล้วเปล่า
ต้องได้อยู่แล้ว
อ่ะเริ่มจะเรียกว่า rematch ได้ไง
ไอ้เฮียมันเอ้ยขอบคุณครับน้องน้องคิงของครับคิงน้อง
รีชงรีคิวอะไรกันไปให้เรียบร้อยนะครับผมหมายถึงรีคิวในราวแรกนะครับผมไม่ใช่เริ่มนับใหม่ไม่ใช่นะฮะ
อ๋อ
หลังบ้านแจ้งมาแบบ
เดี๋ยวงงเลยมันก็แค่ค่าใหม่แค่นั้นแหละ
อ๋อ remap ใหม่ของด่านเมื่อสักครู่
อ๋อก็รีหา map เดิมเหรอ
ก็คือ0-0อยู่ตอนนี้ map 2ถูกไหม
เอ้ยอะไร
ก็หนึ่งแต้ม JK ชนะเมื่อกี้
เออ
ใช่1-0
อันนี้คือ
ไม่ rematch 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 อันนี้ JK รับรู้แล้ว
1-0
rematch เลยมีปัญหาทางเทคนิค
ก็คือ0-0ใช่ไหมพี่
0-0 0-0ใหม่
ทำไมเขาโดนลบอ่ะ
ต้อง1-0นะ
มีเรื่องการอีโม2แล้วก็เข้าใจแล้วเข้าใจรับเรื่องหมดแล้ว
ผิดพลาด
เอา
มา
โอเค
ครับผม
ไอ้ฟ้ายิ้มแห้ง
ฟ้า
ฟ้า
ต้องกลับว่าตอนนี้เป็น
ฮัลโหล
หรือเปล่าครับทีมงานฮะอันนี้
ฟ้า
จบแล้วบอกเข้าใจครับฝากจากบ้านแจ้งด้วยนะครับผมตอนนี้
เอามาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
ไม่เป็นไรเราโฟกัสตรงนี้ก่อนครับเอาในแบบเอาในราวนี้ก่อนครับผม
รอนี้ก่อนรอนี้ก่อนเฮ้ยไอ้เฮียไอ้จัดโดนเปิดเข้าไปเอาไอ้จัดก่อนเอาไอ้จัดก่อน
มาตรงนี้กันก่อนเลย
ไอ้หลุยตายหลุยตายไหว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 
7-11
โอ้โหเฮียเลย
ไอ้เฮีย
16-17 17
อ๋อไม่พี่เปาพี่เปา AMD ให้คืน
ไปไหน
ไม่ให้คืน
โอ้โหเนี่ยพลตำรวจครับผมโอ้โห
สวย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 
ให้ชุดเดียวให้ชุดเดียว
player ของจันทร์อังคารตอนนี้มี
ให้ชุดเดียว
ให้คืน
อะไร
โอ้ไม่งั้นเก่งเลยไอ้เหี้ยชุดเดียวหายหมด
เฮียเจองอกเปิดไอ้นี่เลยซุปเปอร์ไซย่าจากหัวงอกเป็นหัว
พี่โก้ยังไง
เฮีย
น่าจะเป็นปัญหาทางเทคนิคครับตรงนี้ฮะโอเคครับมาดูตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
เฮ้ยไหวอยู่ไหวอยู่อยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ยังไม่ถอดไหวไอ้จัดเอาไปสัก10 คนนี้
ชัดเจนครับตรงนี้ก็ดูในแมปนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
ทำไม
เสียไม่ได้ตอนนี้เหมือนจะรีกันไม่ขึ้นเลยคุณผู้ชมฮะ
ฟ้าน้ำอยู่หนึ่งแมตช์เป็นไร
เสียไม่ได้เหลือเพียง6คนนะทางพี่
ต้องบอกว่าอย่างนี้นะว่า JK ไม่ได้ตั้งใจนะมันเป็นจังหวะแล้วแกก็รับเรื่องอันนี้อยากให้เข้าใจ JK ไม่ได้ตั้งใจอีโม2มันแค่เป็นจังหวะ
นะครับคุณผู้ชมครับ
ก็เผลอครับรอบแรก JK เขาไม่ลองครับพี่
ผมมา
อะไรฟ้าอะไรฟ้า
สุดท้ายครับผม SMD ครับแล้วเหลือ2คนสุดท้ายครับผมเราเรียบร้อยครับ ใจชนะในครั้งนี้ครับผมได้แก่ทีม
จะเครื่องติดแล้วด้วย
พี่งง
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ได้ยินผมไหม
ได้ยินครับเมื่อกี้ฮะ
เสียงอะไรวะ
กูแบนออกแล้ว
โอเคคุณผู้ชมฮะก็อย่างที่รู้ครับ map เมื่อกี้ที่ชนะไป 1-0 เราไม่นับนะครับ เพราะว่ามีทาง
เสียงอะไร
สองเกมเท่ากับหนึ่งแมตช์
น้อยคุณผู้ชมครับเราเป็นการ rematch นะครับตัวนี้ก็เท่ากับว่า
โอเคโอเค
SMD นำอยู่1-0 เกมนะครับตอนนี้ครับแล้วก็ใน map ที่2ครับนี่ map ที่2 JK นำอยู่ 1-0
ค่อยๆค่อยๆมึงทำได้เปิดสวยๆเปิดหวานหวานเปิดหวานหวาน
map ตรงเมื่อกี้ทิ้งไปเลยตอนแรกถูกไหม
มึงทำ
แหน
เรามานับที่แบบนี้เลยครับสำหรับ map สนามบินค่ายทหารตรงนี้เลยครับ
มานี่แหละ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 
สกอร์อะไร
1-0 ครับ
1-0 โอเค
ครับจันทร์อังคารนำอยู่ใน map
สวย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 เออสวยเขาตายตัวแรกเออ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 รถเยอะ16แล้ว16 19สวยมาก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 15 14 14 15ใจเย็นอะไรใจเย็นอะไรใจเย็นอะไรเฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยเวท
เฮ้ยค่อยๆสกอร์เท่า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 ใจเย็นๆสกอร์เท่าไม่ไอ้เขือสกอร์เท่าอยู่เขือมึงใจเย็นๆสิสกอร์เท่าสกอร์เท่าเฮ้ยเขาตีกันเองเขาตีกันเองเขาตีวิทเขาตีวิทตีวิทตีวิทอยู่ได้อยู่ตีวิทอยู่ตีวิทอยู่ตีวิทอยู่ไอ้โฮปไอ้โฮปตีไอ้วิทไอ้ได้อยู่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 16
เผลอกดติด
เออ
ต้องมีการ
ไอ้โฮปไอ้โฮปมึงชุบทำไมโฮป เออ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 ไอ้โฮปไอ้เหี้ยพี่รักมึงไอ้โฮปไอ้โฮปมึงคนจริงๆเลยไม่เสียแรงที่พี่อยู่กับพี่น้องเลิฟพี่รักมึงก็ตรงนี้แหละโฮปลองใครจะว่ามึงยังไงพี่ไม่สนใจแล้วโฮปเอ้ยโอ้มึงคิวขนาดนี้มึงกลับบ้านกับพี่ไหมป้าโอ้ยโฮปมึงยิ่งกว่าคนไหนไหนนี่โฮปเก้ยโอ้ยโฮปกลับบ้านกับพี่เออพี่ขอร้องอย่าคิวขนาดนี้เลย
ไปตรงโนของ
และตอนนี้ครับในแมตช์ที่2ครับ
เห็นไหม
ของ
เพื่อนแค่มึงพูดอ่ะมันก็จะชนะแล้วแค่นั้นแหละถ้ามึงพูดอ่ะมึงพูดไปแล้วไงเนี่ยเดี๋ยวมันจะชนะแล้ว
โอเคเพื่อน
แชมป์บอกให้
แบบไม่มีของ SMD โคตรได้เปรียบ
เสมอกัน 1-1 ครับน้องว่าว
ไม่จริง
ไปต่อใน
จริงนะ
ช่วงเวลา
อย่าพูดอย่างนี้เขืออย่าพูดอย่างนี้
ผมที่สนามบินล่างนะครับ
โดนนะเดี๋ยวมันแพ้นะถ้ามึงพูดล่วงหน้า
มันไม่โดน
มึงต้องบอก SMD โดนแล้วมันจะไม่โดน
SMD ไม่โดน
ขึ้นมาเป็น1-1 map แต่ถ้าเป็น
เห็นไหมล่ะ
จะขึ้นนำเป็น2-0 map ครับน้องว่าวครับ
อะไรนะอะไรนะ อะไรนะเพื่อน
บอกพูดใหม่ดิว่าถ้า SMD แชมป์จะมาหาเพื่อนวันนี้
ถ้า SMD แชมป์จะไปหาเพื่อนวันนี้
แค่นั้นแหละ
JK ครับ
แค่นั้นมันก็แชมป์แล้ว
คุณชนะในแมตช์ครั้งนี้ได้
นี่แหละประวัติศาสตร์เว้ยประวัติศาสตร์โลกกีฬา
ยังไง
ครับผม
ว่า SMD
มาครับก็
เคยได้แชมป์อันนี้มึงเอาถ้วยไปแล้วมึงตั้งหน้าบ้านตั้งหลังกล้องเลยนะตั้งแบบ
เอาดีๆนะ
เฮ้ยเสียงแบบมาแล้วเฮ้ยไม้ตายเฮ้ยนำอีกแล้วคนนำอีกแล้วอ่ะคนเล่า
7-16เลยครับกลายเป็น0-4
เฮ้ยของขายงยุทธเฮ้ยไหวอยู่ไอ้โฮป
ไม้จะออกไม้
จับไอ้โฮปเลยว่ะเฮ้ย11-13
แล้วเรียบร้อยเป็นไม้เดียวจากเว้นนะครับวันป๊อกมา
เฮ้ยได้11-14 11-14ทำได้นะทำได้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบรีไปไอ้โฮปอยู่นั้นไอ้โฮปอยู่ฝั่งซ้าย
รีก็ได้
ไอ้ชุบเยอะชุบเยอะรีเยอะรีเยอะมากรีเยอะมากรีเยอะมากรีอีก2 B2 B2 เกิดอีกแล้วเฮ้ย14-12
ทีมดีเลยครับผมผู้ชมทำให้ทางครับเพลเยอร์ตอนนี้บอกเลยว่า
สวยไอ้ลิวโอ้ยโอ้ยไอ้ช้อนมาอีกไอ้ช้อนช้อนค่อยๆช้อนค่อยๆช้อนช้อนค่อยๆช้อนช้อนค่อยๆช้อน
มึงดูคนในฟ้า
มาปิดกันยังไงตรงนี้ฮะ
เอ้ย
ตรงนี้ตายไหมแล้ว
เออ
โค้ครับมาพยายามปิดกันทางช้อนอยู่
เออ
มอนเตอร์คิวอีกครั้งคุณผู้ชมฮะ
เออไอ้โฮปกลับบ้านกับพี่ไหมพี่ถามอ่ะไอ้ช้อนมึงเกิดกับพี่ด้วยเปล่าเฮ้ยพี่ถามมาช้อนกลับบ้านกับคุณพี่เออ
ตรงนี้
เออ
เก็บดีๆเลี้ยงก็ดีครับ
เออ
โดเนลครับผม
เออเออ
เรียบร้อย7-3
เบอร์ไอ้เบอร์
ตอมหยุดเขาไม่ได้
เออโคตรจัดโคตรจัดไอ้เหี้ยมึงโคตรขนาดนี้เลยเหรอไอ้แฟงมึงไปตายซะอุ้ยน้องรับ
น้องรักพี่นะตีโตนะ
เออไอ้แฟงโหดมากน้องมึงตัวมีแต่ว่ามึงอยู่คนสุดท้าย
ธนาคารนะครับแต่ว่าจะชุบ
นานไปทางหนึ่งอีกแล้วออกกล้องตายซะน้องนั่นแหละ
ยังไม่เกิดแล้วชอนมาปิดแล้วงี้ครับหนึ่งผู้เล่นสุดท้ายทางฝั่งของจันทร์อังคารนะครับตรงนี้ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดแล้วครับแล้ว
สองแมตช์รู้
แมตช์สุดท้ายแมตช์สุดท้าย
ไม่ใช่แมตช์สุดท้ายไม่ใช่แมตช์สุดท้ายเล่น5แมตช์เล่น5แมตช์เล่น5แมตช์
ใครถึง5ก่อนเหรอ
ใช่เดี๋ยวแมตช์3ปุ๊บก็จะพักก่อนเพราะว่ามันต้องแก้เกมกันมันคือนัดชิงพัก5นาทีใครถึงใครขึ้น3ก่อน
มันต้องถึง5เลยเหรอพี่ใช่ปะ
มันต้องถึง5เลยเหรอเพื่อน
น้องว่าวครับ
โอ้
ครับ
ครับผมจากฝั่งขวามือ
ยาวๆ
เป็นชอน STAR TOWN ครับผมเก็บไปทั้งหมด13
แสดงว่ายังนี่ไม่ได้ยังไม่หายห่วง
ครับเป็นเวทครับผมที่เก็บคิวอย่างต่อเนื่อง14เดส
สายฟ้า
ผู้ชมครับ
สายฟ้า
อ้าวแล้วฮะก็สร้างความลำบาก
ลากระบัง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 อยู่ไหนขอสายหน่อยลากระบังโอ้โห ย
ไปดูนี่
ลากระบังหายไปแล้ว
นะคือตอนแรกผมก็ พูดจริงๆว่า SMD อาจจะแบบว่าคือผมเห็นแบบว่า
เสริมนะถ้ามันเอาไปซ้ายขวาถ้ามันลำบากไปอ่ะปิดตรงกลางแต่จะวิ่งมาหาเอง เดี๋ยวนะแค่มึงยืนตรงกลางแข็งๆมันวิ่งมาตายแน่นอน
เออ
โอเคครับ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่วุ่นวายฮะ
ครับผม มาฮะคุณผู้ชมฮะ
ค่า211 บาทเคสสี่เหี้ยอะไรวะ30 โล
กว่าจะได้แดกไก่แห้ง
เย็ดแม่แล้วคนขับแม่งเสือกชอบโทรมาถามด้วย
ไม่ลำกันเด้ออันนี้มันแข่งกันแบบกีฬา
มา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 
มาครับผมทางฝั่งสีขาวเป็นทางฝั่งสีไม่ได้ครับ
เออเออเฮ้ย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 มาเว้ยคนเท่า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 เฮ้ยคนนำคนนำคนนำอีกแล้วคนนำอีกแล้ว
เสียไม่ได้ครับตรงนี้
เออ16 18 16 17
นะครับ
เออ เอ้ยลืออีกแล้วลือแซ่ลือแซ่เราลือแซ่เรา
จุ๊บตีมา
ไหวไอ้ไข่โหเฮียอะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่เปาพี่เปา
เอ้าพี่เปาขอโทษครับ
เสียไม่ได้มี
อะไรครับอะไร
เปล่าพี่เปล่า
ไฟก็หัวตัวนี้ครับเจเต้องยังไงครับต้องหาวิธีแก้มดเลี้ยวผ่าน
เออ สวยจัด
มาอย่างงี้ว่าจะดักใน
สวยจัด
ปาดมาอย่างงี้
สวยจัด
ไม่ทีครับโอ้โหต่อยแก้มา
อะไร จะวัดคนกับน้องผมหมอ จะวัดนมหม่อมน้องหม่อมหนอเว้ยลีโนเนล13 13ไหวอยู่ลีเยอะลีเยอะไอ้คนเหลือไอ้เขือลีเยอะมาก
ปั๊มก่อ
แย่เหมือนกันคุณผู้ชมฮะ
ลีเยอะไง
ตีทางนี้อะไร
ลีเยอะอะไรไอ้ฮบมึงได้แก่ตัวฮบ
ออกมาก่อนนี้ครับโฮปครับโดนทางเวทแล้วเวทมาทริปเปิลคิวแล้ว
ไหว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 
จันทร์อังคารทางฝั่งเสียไม่ได้มี15ต่อยตัดออกมา
สี
แดงดึงศพมันออกไปแล้วดึงบอกการดึงศพ
เออโดนศอกโดนสนับโดนเกาโดนเกาเกาไว้เกาไว้เว้นไม่ได้เล่นเว้นไม่ได้เล่นเว้นไม่ได้เล่นสวยมากเกาไป
ให้ไม่ได้เล่น
เกาไปเกาไปเกาอีกเกาอีกทีเกาไปเกาไปเกาอีกเกาเหลือจนเจ็ดเหลือเจ็ดแล้วเกาจนเหลือเจ็ดแล้ว
มันจับตายเลยอ่ะ
เวทตรงนี้ฮะ
เกาจนเหลือเจ็ดแล้ว
ปิดยากต้องมาปิดตรงกลางก่อนแล้ว
สวยมากไอ้พันอีกไอ้พันส่งกับหนองฟานหน่อย
จุกขึ้น
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลน้องใครก็ได้อุ้มสุพัฒน์กับหนองฟานหน่อย
มาอีกแล้วไอ้เหี้ยมันมา
อย่าพูดแบบนี้
มันมามันไปสามไอ้เหี้ย
เฮ้ยหยุดไว้หน่อยหยุดไว้หน่อยโฮปโฮป
ไม่ใช่เรื่องนี้เวทตีมาอย่างนี้ยังไม่ตายแล้วโฮปมาปั๊มเพลง
ไหวไหวไหว14 9เออไอ้โฮปมึงโอนมากลับบ้านกับพี่กลับบ้านกับพี่เดี๋ยวนี้เร็ว
ไปเลยออกไปเลยเวท
เอาไอ้เวทออกไปเลยอะแมปอะหายไปเลยไอ้เหี้ย
ต้องชุบเพื่อนกันบ้างนะทางฝั่งของเสียไม่ได้ครับเพื่อถ้าอยากชนะถ้าอยากปิดให้คลีนตรงนี้ฮะเพราะว่าทางปาร์คนี่ตีตายไป
ใหญ่ซบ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 สกอร์น้ำสกอร์น้ำสกอร์น้ำจัดจัดจัด สวยจัด
ยกมาตรงนี้
ติ่งกันไป
เออเอ้ยไม้ชุบไม้ก่อน
จุบไหวจุบไหวจุบแก้ให้
ออกครับ
เออ
ดึงเพื่อนมาชุบก่อนนะครับ
เฮ้ยมัน
6 6 3
เรียบร้อย
จบได้จบได้อย่าศพอยู่
ถ้าลงห้าถ้าลงห้าเมื่อไหร่
พอแล้ว
เออ
ถ้าลงห้านะแพ้แล้ว
เฮ้ยไหวอยู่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  14
ทิ้งใหม่ไปทิ้งใหม่ไป
เออทิ้งไม้ไป
อย่าให้ไม้ไปอย่าให้ไม้
เออตายตายตายออกเอาไอ้ปากออกไอ้ปากออก
และลูดอฟตรงนี้คนแล้วคนเดียวครับตรงนี้ฮะธนาคารเหลือเพียง 5 ผู้เล่นเท่านั้นครับ ผมตรงนี้ยังไงครับโอ้โห
เออ
ตรงนี้ไล่ตีหลังมาจันทร์อังคารแย่แล้วครับคุณผู้ชม
โอ้ยเสีย
ไหวเราไหวเราไหวเรา
STAR TOWN แล้วดักมาตรงนี้ฮะแล้วเวนอมครับบูทใส่มา
เวนอมเดโดนเวนอมเดเวนอมเวนอมเวนอม
เล่นจังหวะกับ
เออ
ชิโรยาชาครับเวนอมแล้วมาแล้ว
ที่ขนลุกว่ะ
มาดักยก
SMD
เรียบร้อยจุ๊บจุ๊บเคียวครับ
อย่าแม่ง
สวยมากแม่งมันจัดเลย
ของผู้เล่นครับว่าวยังไงครับ
ว่ามึงไอ้หลุยสร้างแก๊งแล้วเอาพวกนี้ไปอยู่อ่ะ
ผู้ชมครับ
ไม่มีใครไหวอะ
นี่ฮะเหลือหนึ่ง player สุดท้ายเท่านั้นเองครับผู้ชม โอ้โหตายแล้วครับ
โอ้โห
ออก
ดีใจด้วยครับ
มันอยู่ในนู่น
ในเมืองจะเล่น
ติดข้างใน
โง่ชิบหาย
เซิร์กเซิร์กเซิร์ก
ไม่เคยชนะยังได้แชมป์โหดครับเฮียต๊อด
ตรงนี้ฮะดึงออกมานะครับพี่เซิร์ฟครับตรงนี้ฮะโอ้โหลงมาปุ๊บจัสกิดดิ้งใส่เลยแล้วก็เรียบร้อยในโมเมชั่นแบบผู้ชมฮะและชัยชนะในแมตช์ที่3เราตกไปในฝั่งของทีม
มากเก่งมากจริง
M D
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คือถ้ามึงไม่พูดอ่ะ
ใจนะครับ อีกนิดนึง
ถ้าไม่พูดอ่ะแพ้ละดีนะที่มึงพูดว่าจะมาหากู
ใครจะหยุดความร้อนแรง
กูเลยเสกให้ชนะ
เขาได้ครับว่าวครับ
พี่ฟ้าพี่ฟ้าพี่
ใครฮะโอ้โห
ดูงอมนะพี่
เฮ้ยเสียงอยู่ใสขอเปิดเพลงเสียงอยู่ใสแป๊บ
มาครับผมผู้ชมครับอนมสดเอ็กไมกี้เลส
เอาเว้ยอีกก้าวเดียว
ไมกี้นี่ดูเหมือนกับว่าให้ต้องบอกว่าไงดีเป็น partner นะครับผมหรือว่าเป็นของเพื่อนกับใครหลาย ๆ คนนะครับผมในรุ่นของพวกจำพวกนักแข่งนั่นเองนะครับก็เลยมีชื่อไมกี้เลสติดเสมอ
โอ้โหตรงนี้ครับยังไง
เฮ้ยสกอร์เท่าไหร่18 18 19เออไหวอยู่19
ยังไงครับรอบนี้จันทร์อังคารจะ
ไหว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 นำเฮ้ยเท้าเข้า
4-3ยังไง MD เหลือเพียง12
เฮ้ยเท้าอยู่เท้าอยู่13เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่10 19 13ไม่ห่างมากไม่ห่างมาก ไม่ห่างมากไม่ห่างมาก สกอร์ไปอีกแล้วเวทยาเวทยาอย่าอย่างนั้นสวยเวทอะไร15 14 16ไอริวไอริวไอริวตาย
ครับเสียไม่ได้ครับตรงนี้ครับ
เออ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 
ฆ่าได้ชุบเป็นนะครับผม
โอ้ย
ได้อยู่นะได้อยู่นะ
ได้อยู่ครับได้อยู่ครับพี่
ครับนี่เก็บชุบไป
ไหวครับไหวอะไรพี่
เออ
ไหวไหวไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่มึงไม่ท้อมึงห้ามท้อเวทแม่งลื้อเลย
สวยเวท
โอ้ยเวทพอขนาดนี้พอแล้วเวทพอเชื่อพี่พี่เป็นพี่มึงนะสวยมากนั่นแหละพักก่อนตีเยอะเกิน
ให้เวอร์เล่นให้เวอร์เล่น
เออไอ้ริว
เดียวเหมือนได้ปล่อยจอยให้เลยงง
โอ้ยไหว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 17
ยังไหว
ไหวไหว10 10 10ได้อยู่
9
ไหวไหวอยู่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 ไหวยังศรัทธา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 พลังศรัทธา11 11 15 11 15 11 15 11 15 11 15ไอริวเอาอีกแล้วไอริวเอาอีกแล้วไอริวมันภาพเป็นอย่างนี้อีกแล้วไอริวมันภาพเป็นอย่างนี้อีกแล้วไอริวมันภาพเป็นอย่างนี้ไอริวมันภาพเป็นอย่างนี้แล้วโอ้ยไอริวมันภาพเป็นอย่างนี้อีกแล้วกลับมา12 18ไอริวมันภาพเป็นอย่างนี้อีกแล้วไอริวมันภาพเป็นอย่างนี้อีกแล้วโอ้ยไอริวมันภาพเป็นอย่างนี้อีกแล้วโอ้ยคอกูจะเสียเฮ้ยเฮ้ยเจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว
ไม่น่ารอดนะครับคุณผู้ชม
โอ้
โอ้โห
ไหวไหวไหว
จันทร์อังคารทำมาดีทำมานานจริงๆครับผมนี่ครับสี่ผู้เล่นคน
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ออนใจเย็นน้อง
ครับผม
เออไหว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 อยู่ไหวอยู่ไอ้จุเออไอ้จัดจัดสวยมากจัด
อ๋อมันไม่ชุบไม่อะไรอ่ะ
เออสวยจัดสวยสวยเอาสุพรรณออกหนองฟานเอาสุพรรณออก
หลังกันไป
อะไรอ่ะ
นะครับผมไลออน
เออยังได้นะพี่ต๊อดยังได้นะยังได้นะ
เอ้ยมันกลับมานะ
ได้นะ
ครับผมไม่ได้
ไม่เป็นไร
6 player กับ13
ไลออนไลออนสุพัฒน์อยู่นี่หมดเลย
คือแล้วเอาให้เกิดเอาให้เกิดเอาให้เกิด
เก็บตรงนี้เก็บตรงนี้
ลงห้า
4 player เท่านั้นเองครับ
สี่แล้ว
กินแล้วกินแล้วกินแล้วเออมึงกลับไปเอาพี่ลุง
ไม่
มึงดูเดี๋ยวมึงดูจุบนะเดี๋ยวมึงดูจุบนะเดี๋ยวมึงดูจุบนะ
คุณผู้ชมฮะ
อะไร
มึงดูมัน
ไหนดูมัน
ไปถึงจริงๆ
ดูเหี้ยอะไร เข้าไปล่วง
หายหมดเลยคุณผู้ชมฮะและสอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแบบหน้าแบบหน้ายังมี
ไปตรงไม่ต้องใช้ของ
มันเหลือห้า
ไปตรงไม่มีของรู้เรื่อง
กัน1-1แล้วไปวัดกันในอันนี้อีกแล้วคุณผู้ชมฮะไฟตรงครับผม no skill อีกครั้งครับคุณผู้ชม
เออครับไปตรงมั่นใจดีมากมั่นใจจริง
แมตช์ที่3
มั่นใจแค่ไหนน้อง
ๆมั่นใจแบบ100%เลยครับ
เอาเว้ย
เย้
โอ้ของ
มึงพูดย้ำเลยเพื่อนมันถึงจะชนะว่ากูไปหาเพื่อนกูแน่ถ้าแชมป์
ถ้ากูไปหาเพื่อนกูแน่ถ้ากูถ้า MD แชมป์เอ้ยถ้า MD กูไปหาเพื่อนกูแน่พัทยาถ้า MD แชมป์
โอเค
จันทร์อังคารได้แบบนี้นะครับจะกลายได้ราวนี้เท่ากับจะขึ้นมา
อุ้ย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 เอาดิเขือเอาดิมึงไป
ต่อหนึ่ง
กูรอมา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 
เลยน้ำหนึ่งเลยมาดิ
เออมา
มาดิ JK พันหนึ่ง
ผม
0-0ทันทีครับ
แบบไหนแบบไหน
แบบเนี้ยเนี่ยแบบนี้
เอาเลยเอาเลยเขือมึงเอาเลยมึงวางใจไปเลย
มามา JK พันหนึ่ง
เขาจะเป็นแชมป์ทันที
โอนเลยไหมโอนเลยไหม
ต้องครับน้องว่าวครับ
เดี๋ยวก็จบโอน
อ๋อ
จะเป็นอย่างนี้จริงๆเหรอครับ คู่ชิงน้องว่าวฮะ
คู่ชิง
จะจบเด็กเออ
กันไปแลกกันมาหน่อย
หัวใจขาวหน่อยครับหัวใจขาวหน่อยหัวใจขาวหน่อย
ไงครับผู้ชมครับเอา
หัวใจขาวหน่อย
ครับจากภาพกันมาตรงนี้ยังไงฮะ first blood จะตกไปของใครแล้วเป็นวิวจากสตาร์
เออสวยสวย
อุ้ย
เฮ้ยไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย14 14 19
เรียบร้อยแล้วขา
12
ไปแล้วถึง8
11
ยังไงครับ
10
ดีเหล็กแล้วเสียไม่ได้เหมือนรีบกักศพเลยคุณผู้ชมฮะโอ้โหพอเป็นไฟตรงที่แบบ
จับเอาสนับเอาสนับจับพอ
เรียกว่าไงฮะเรียกแบบ
ตายตายตายเดบิวตาย10
แข็งจริงๆฮะตรงนี้
ชุบชุบชุบเพื่อนดิ
ครับ SMD วันนี้
ไม่มีไม้ก็เท่านั้นอ่ะ
สวยสวยมาก
รีเพื่อนโอ้ยรีเพื่อนเยอะเขือ
เล่นดีลีขึ้นทีเดียวขึ้นอ่ะเดี๋ยวมาค่อยดูนะ
มันรีเยอะมากรีเอ็มดี
ลีทีเดียวชนะแบบ
แก๊งไหนจะรีโหดกว่ากันแก๊งไหนจะสูง
รีเยอะมากรีเยอะมาก รีเยอะมากรีเยอะมากรีเยอะมาก
คุณผู้ชมฮะและไงตรงนี้ยังโดนต่อยตัดอยู่ยังโดนตัด
มึงรีบเอาเวทออกไปเลยนะ
เออไอเวทอยู่ตรงนี้
และไง
ไอ้นมสด
รีกันอยู่ซ้าย
สอยดึงไว้
หลังแล้ว
วีน้องตายอีก
คุณผู้ชมฮะตรงนี้ทางเหลือเพียง9ผู้เล่นนะ
10 12 แต่มันจับศพได้ดี
แล้วตีมาแล้วคุณผู้ชมฮะจันทร์อังคารจะไปถึงประเทศมางี้ไม่ตายไลออนครับเพื่อนดึงไปชุบทันทีแล้ว
เฮ้ยมันโถมมันโถม
คนเท่าไหร่วะ8 9
เฮ้ยมันโถม
ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ไปหรือไอ้เหี้ย
เกมยังไง
โดนเวทลือโอเคเนี่ย
เอาละครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โห
ไอ้สัตว์
เคครับ
เฮ้ย5 5 5 5 5 5เฮ้ยเฮ้ย6 6 6 6
ดึงไอเวทไว้ดึงไอเวทไว้อยู่ตรงนี้ดึงไว้
จังหวะมา
ดึงไว้
ซื่อแน่นะครับผมแล้วก็ตีมาครับคุณผู้ชมครับเอาแล้วพลิกไปเฮ้ย
เออชื่ออะไรอ่ะกูจะได้โทรหาคืนนี้
คุณผู้ชมฮะ
ชื่ออะไร ชื่ออะไรกูจะได้โทรหาไอ้จัดไอ้จัดมึงกลับบ้านกับกูนะน้อง ชื่ออะไรกูจะได้โทรหา ชื่ออะไรวะ
ตรงนี้เซเลี้ยงหลังมาอีกแล้วยังไงฮะโอ้โหเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้เวอร์เทค
เอาไอ้จัดจะโชว์ไง
หน่อยน้องรักของกู
ไลออนไม่เสีย
เออ เออ จัดเด้อจัดเอาไอ้ริวลีเทนการ
ว่างานนี้เสียไม่ได้
เออ
พี่ผมให้ตรงช็อตเมื่อกี้เลยนะว่าว
เออโอ้ยเวทไอ้เวทโอ้โหไอ้เวทมึงตายเถอะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ตายโคตรยาก
ตีลงแล้ว
ไอ้เหี้ยกว่าจะตาย
ไม่ได้ผิดพลาดอย่างนี้อย่าบอกนะครับว่าทีมที่ขึ้น3-0ก่อนจะเป็น SMD ว้าวและดีโมเมชั่นอย่างนี้เหลือ2ผู้เล่นอย่างนี้ไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วคุณผู้ชมฮะ
ไอ้จัดแม่งอิมมอร์ทัลอ่ะ
ที่ขึ้นนำมาก่อน3-0นั่นก็คือ
ไอ้เวทแม่งตายอย่างยาก
S M D
สวยมาก
ครับพี่โกเชียร์ MD มาแล้วบอกเชียร์ JK หน่อยครับมาฮะ
มาครับผมเอาแฟนคลับจันทร์อังคารครับผู้ชมครับเอาขอสติ๊กเกอร์ JK หน่อยครับผม
เฮ้ยแฟนคลับเอ็ดดี้หัวใจขาวหน่อยเว้ย
JK หรือสัญลักษณ์จันทร์อังคารมาให้กับทางด้านของรายการให้รับรู้กันหน่อยครับผู้ชม
กดถูกใจด้วยกดถูกใจด้วยขอร้องแล้วครับผมไหว้แหละผมโคตรไหว้แหละ
มาคุณผู้ชมฮะใครเป็นแฟนคลับเสียไม่ได้
กดติดตามด้วยเด้อ
MD เสียไม่ได้
อย่าลืมกดติดตามนะครับ
นั่นดุมาด้วย
สีดำหยินหยางคู่นี้ก็วิ่งหา
เอ้ยเอ้ยมาคำนี้มาอีกแล้วคำนี้มาอีกแล้วตายอีกหนึ่งคือไป เออเฮ้ยไหวอยู่ไหวอยู่เดี๋ยวสกอร์เท่าเองคือเดี๋ยวสกอร์เท่าให้ดู เออสกอร์เท่า
เรื่องดีกับ
เออ
ผู้เล่น
กูบอกแล้วว่า10 เท่าโอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ได้ยังไงคุณผู้ชมฮะเออแล้วชอน
สวยมากสวยมากสวยมาก
ครับตัดที่ไหนเพน
14 15 14 15โอ้ยนำอยู่นำอยู่
เออ16
เออวิ่งศูนย์วิ่งศูนย์เออ
เฮ้ย
16 12กระซบกระซบเออเออ16 13 17 12
ไอ้จุ๊บ
JK มึงแพ้ไม่ได้แบบนี้
ไปแล้วไปแล้วเอาให้จบเอาให้จบอย่ายืดเยื้อชุบเพื่อน
เก่งมาก เก่งมาก
แล้วคุณผู้ชมฮะแชมป์อยู่แค่เอื้อมแล้วครับ
สวยมาก
ถ้าไม่ผิดพลาดคุณผู้ชมฮะดูครับวงนี้ลงกันบ้าแล้วคุณผู้ชมฮะแล้วไม่รู้ไม่ชี้ตรงนี้ครับ13
ไม่รู้ไม่ชี้
ตรงนี้คิงเดวิลครับตรงนี้หล่นไปแล้วชิโรยาชาคนสุดท้ายครับตรงนี้ครับและเรียบร้อยคุณผู้ชมครับชัยชนะในแมปที่4ราว
ถ้าเสียงไอ้หลุยบอกว่าเออตายสวยตัวแรกอ่ะโอ้โหมาเลย
เอ้ย
ไอ้ห่ามึงฟังพี่นะสักไอตอนเปิดจะเป็นยังไงก็ช่าง จะลดเยอะหรือไม่ลดเยอะก็ช่าง สุดท้ายอ่ะ ถ้ามันไม่ต่ำกว่า10อ่ะพี่กลับมาได้
เพื่อนอ่านแชท
ใกล้เคียงฮะ
พี่ตาครับพี่ฟังอยู่ไหมครับพี่เมื่อกี้ครับเฮ้ย SMD ไม่ใช่ JK นะเมื่อกี้ว้าวคืออะไรหรอ
จังหวะผมอ่านคอมเมนต์ขวามือจอพอดีฮะ
เอ้า
คอมเมนต์ขึ้น JK ฮะ คอมเมนต์ไหน
ชนะวินนี่แชมป์เลยป่ะ
ชนะนะครับว่าวครับ
แชมป์เลยแชมป์เลย
มาดูครับว่า SMD จะสามารถปิดสกอร์นะครับผมส่ง
เชี่ยขนลุกว่ะ
แฟมิเลีย
ประวัติศาสตร์
นี้ในสกอร์4-0
ไม่ดูก่อนเพื่อนว่าได้ไปไหมเพื่อน
วัดกันที่ราวนี้ครับคุณผู้ชมฮะมาครับ
ประวัติศาสตร์ว่ะ
มาครับผมโอ้แล้วเปิดมาเป็นพาร์ทครับผมคิงดิวเด็กครับที่เก็บมาจาก SMD มาก่อนครับแล้วเป็นครับที่กู้กลับมาเป็น double kill ครับตอนนี้ยังไงสกอร์เสมอกันมาครับ17-15จันทร์อังคารมา
อุ้ยแล้วเหวี่ยงมางี้จุ๊บจุ๊บอุ้ย
เออ14 14
จุ๊บจุ๊บ monster kill unstoppable และไงครับจะเสีย
เฮ้ยไหวอยู่ไหวอยู่41
ไหวไหวไหว
ไหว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 เว้ย
ไม่ได้
เฮ้ยอีกนิดเดียวอึ้มเดียวอึ้มเดียว ไหวแล้วไหวแล้ว13-9
เกมนั้นวาเลนจำได้ไหมครับ ยังจำได้อยู่ไหมจำได้หรือเปล่าคนนั้น
โอ้ยลี
ที่เลี้ยงหลังแล้วปล่อยทำให้ทาง
พี่เราก็
เสียไม่ได้ขึ้นนำในแมตช์
เฮ้ย แชมป์ไหมเนี่ย
เกมแล้วไงครับมาแล้ว4-9จันทร์อังคารถ้าลี
อีกแค่เอื้อมอีกแค่เอื้อมอีกแค่เอื้อม
8เท่านั้นครับแชมป์อยู่แค่เอื้อมแล้ว8 kill เท่านั้นครับ7 kill สุดท้ายจันทร์อังคารตรงนี้ฮะแล้วเสียไม่ได้ตรงนี้มาเข้มจริงๆคุณผู้ชมฮะและจุดตีเพื่อนมาก่อนตรงนี้ฮะแต่ยังไงครับ
เรียบร้อย
ตาทางตรงนี้ครับ
ประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์แชมป์
อย่างนี้แล้วไม้มาตายสองคนตรงนี้ไม่ใช่เรื่อง
เฮ้ย
คุณผู้ชมฮะ13-7เกมมันยังไม่จบ
นิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
แล้วเสียไม่ได้ตอนนี้11แล้วจันทร์อังคารขึ้นมา7แล้วมาเหมือน
สวยมาก
มาหรือเปล่าครับยังเหลือเวอร์เทคกับทั้งชอนอยู่เสียไม่ได้ต้องไม่ประมาทคุณผู้ชมฮะ
หลุย
เพราะว่าเกมนี้ภาษีเขามาดีนะจริงๆนะตอนนี้ปีนี้เสียไม่ได้ไฟตรงรายการออสตราลีน่านี้เป็นของเขาไหมจะเป็นของเขาหรือเปล่า แล้วดักปาดดักลุกมาตรงนี้ชอน STAR TOWN ครับชอน STAR TOWN ไล่ตีมาทางลีโอโอลี่จีตรงนี้ แล้วปาดมาตรงนี้เสียลี STAR TOWN ยังไงครับกับชอนแล้วตีมาลีโอก็ยังไม่ตายยกมาแล้วเรียบร้อย
สวยมากเฮ้ยหลุยเก่งมากน้องไปพี่เลยเก่งมากน้องเลิฟโอ้โหเก่งมาก เก่งมากบอกดูดิทำได้ยังไงเอามาคนดูดิโอ้โหเก่งมากน้อง
กูไม่ต้องซ้อมเดี๋ยวกูแชมป์อ่ะ
เออเก่งมากน้องเก่งมากเก่งมาก
โอ้โหจบเรียบร้อยคุณผู้ชมฮะนี่ครับ MVP
สวยมาก
สวยมาก
STAR TOWN ครับ
ทีมของคุณ JK กันด้วยครับคุณดู
59
สนุกมากสนุกมาก
ชุบศูนย์ครับทางฝั่งธนาคารเป็นเวสครับ7คิว7เดสสอนชุบศูนย์ครับ
เฮีย
แสดงความยินดี
โอ้ย
ได้นะครับผมใครที่เป็น
พิมพ์ขอบคุณ JK ด้วยนะครับ
วันนี้รับแชมป์กลับบ้านไปครับใครไม่เป็นแฟนคลับจันทร์อังคารวันนี้ก็เป็นพระรองนะครับ มาถึงรอบนี้คือ
ขอบคุณ JK ขอบคุณลุงด้วยนะครับ
เออพี่ต๊อบเป็นพัทยาเว้ย
เฮ้ยเอาเลยกันเลยเลย
บ้านจะมี
อะไร
เซอร์ไพรส์นิดนึงนะ
อะไรพูดไปแล้วนะ
ครับสำหรับรูปแชมป์นะ
เป็นไงล่ะ
ครับผมแล้วก็
ไปนะ
จะมานั่ง
งั้นแพ้นะ
รับชม
อะไรไม่เกี่ยว
เพลงของเสียไม่ได้กันสักนิดนึงคุณผู้ชม
เที่ยงคืนพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่เที่ยงคืนวันนี้ จะรอแล้วกัน
สวยมากโอ้
ต้องจัด
เก่งแม่งทุกคนเลย
แล้วต้องจัดบ่อยๆแล้วอย่างเงี้ย
เฮียจบสักที
โอ้โหนี่แค่ทำไมจบปุ๊บทำไมแชทกูเด้งแบบตู้มเดียวแบบโอ้โห
สวยสวยสวยไอ้ฟ้าคุณดูบอกไม่ต้องร้องนะน้อง
แชมป์แรกเว้ยเฮีย
โอ้โหแบบจบเอาง่ายๆแม่งจบไม่ถึง5วิอะแชทเด้งมาทีเดียว20กว่าข้อความอะ แบบตึ้ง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 มาพร้อมกันอะ
ฮัลโหลเนมาเนมาโทษทีนะน้อง
รอไร
เท่าไหร่20,000โอ้มีตังค์เที่ยวเลยพี่กู
พี่ต๊อบออกรถเลยไหมครับพี่
ได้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  เพื่อนยังไงเนี่ย
มาสิ
วันอื่นไม่ได้หรอ
แต่แล้วแต่เพื่อนนะ
ครับพี่เอง
ยังไงเนี่ยแชมป์แล้วเนี่ยแชมป์แล้วเนี่ย
พี่ลั่นไหมเนี่ยยังไงเนี่ย
แชมป์แล้วเนี่ย
ไม่
อยากให้รางวัลในหลุยมัน
เฮีย
มึงเอาตรงนี้มาหากูเลยนี่หว่าเพื่อน แชมป์มันต้องอยู่กับเพื่อนๆก่อน